รถบรรทุกน้ำตาลมะพร้าวนะครับชนด้านท้ายสังเกตได้ว่าอันนี้เป็นดีไซน์ใหม่
ใช่เกี่ยวอันนี้เกี่ยวกับกฎขนส่งด้วย
เฮ้ยสวยนะจริง
แล้วใช่สวยเข้าคันนี้นั่งทำเยอะเลยขากระจกทำเองอะไรกันชนทำเองฝาครอบน็อตล้อก็ต้องทำเองนี่ handmade ทั้งคันเลย
สวัสดีครับอยู่กับช่อง @BT นะครับวันนี้พาทุกท่านมาชม isuzu nmr 130 อีกรุ่นหนึ่งที่ หลายเจ้าที่ใช้กระบะคอกนะครับนิยมอัปเกรดมาใช้ตัวนี้เพราะว่าความปลอดภัยที่เยอะกว่าวันนี้เราอยู่กับ คุณหยกเจ้าแม่แห่งอู่วันชัยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาดูคันนี้กันบอกเลยว่าคันนี้สวยมาก
ค่ะ
คันนี้เขาเอาไปทำอะไรเนี่ย
อันนี้เอาไปบรรทุกน้ำตาลมะพร้าวค่ะอยู่แม่กลอง
ไม่กอง เฮ้ย
ใกล้ๆ
ไกลๆนี่เองนะเป็นกระบะอะไรยังไงเนี่ย
เป็นกระบะอลูมิเนียมเต็มใบพื้นสแตนเลส แล้วก็ มีประตูข้างกระบะสองข้างเพื่อสะดวกตอนลงของ
อ๋อ เป็นประตูข้างด้วยทั้งสองข้างเลยเหมือน
ใช่สอง
มันก็น่าจะแบบเคยต่อ NLR 130 ไปใช่ไหม
เคยต่อ NLR ไป
กระบะพอกันไหม ใกล้กันนะ
ตอน
ผมว่า
ต่อ NLR เคยต่อรถวัวกับรถปกติ
อ๋อ
รถผักต่อไป3เมตร10เซน
อืม
แต่ว่าตัวรถวัวต่อไป3เมตร30
อ๋อ
แต่คันเนี้ย3เมตร20
3 เมตร 20ครบแหละได้พอดี30 3 2 3 3แล้วอันนี้ กว้างเท่าไหร่เนี่ย
กว้าง2เมตรพอดีเลยวัดนอก
2 เมตรถ้วน
ใช่
บอกเลยว่าสเปคนี้สามารถบรรทุกได้มากกว่ากระบะปิกอัพนะครับ เนี่ยท่านใดใช้รถคอกอยู่ มันเริ่มไม่พอนะครับหรือว่าต้องการความปลอดภัย ซึ่งบอกเลยว่าทุกวันนี้ประกันสินค้าของรถปิกอัพนะครับมีการจำกัดน้ำหนัก เนี่ยบอกเลยว่ารถไซส์เนี่ย น่าเล่นเป็นอย่างมากถ้าเกิดว่าท่านไม่ชอบ6ล้อท่านไปเล่น4ล้อก็ได้แล้วก็มาให้อู่วันชัยต่อ
ยินดีค่ะ
<laughs> ขายของเก่งแล้วอันนี้สีอะไรเนี่ย
คันนี้เอาชื่อสีก่อนนะ
อ่ะฮะ
ชื่อสีขาวพรีเมียมซันไลท์มุก
ขาวพรีเมียมซันไลท์มุก ซันไลท์
ซันไลท์มุกขาวพรีเมียมซันไลท์มุกแต่ว่าพอเรามามองจริงๆอ่ะสีมันจะออกเหมือนฟ้าอ่อนๆมากๆแล้วจะเป็นพอ
จริง
เห็นมุกอ่ะมันจะเป็นมุกทองอ่ะ
อ่ะ เนี่ย ตอนที่มันสะท้อนกับแสงแดดนะ เออจริงสวยมากเลย
สวยมากเจ้าของชอบมากแล้วก็มีคนสั่งตามแล้วด้วย
ใช่ไหมเพราะว่า มั่นใจเลยกันว่าคันนี้น่าจะเป็นคันแรกที่พ่นสีนี้แถวในแถวๆเนี้ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ใช่
นะครับ
ใช่น่าจะคันแรกเลยที่พ่นสีเนี้ย
แล้วก็นี่ขากระจกหน้าชอบมากอันนี้เห็นว่าเจ้าของไม่อยากให้เจาะบอดี้หัวเก๋ง
ใช่เพราะว่า เจ้าของ ซีเรียสกับการรับประกันของ Isuzu
เอาเลย
เลยไม่อยากเจาะหัวเก๋งเพราะว่าเดี๋ยวเจาะแล้ว พอมีปัญหาแล้วเคลมไม่ได้
อ๋อเน้นเดิมๆประมาณนั้นซึ่งอันนี้ขากระจกก็จะให้เหมือนพวกทรง
ใช่
FR ประมาณนั้น
FRR เลยจริงๆอะอยากแปลงเลยแต่ว่าเจ้าของไม่เอาเจ้าของบอกอยากได้แบบนี้
นะครับ ติดที่ว่ามันต้องเจาะ
ใช่ค่ะ
ประมาณนั้นเนี่ยแล้วก็ตัวนี้ กันชนหน้าก็เหมือนพวกรุ่นใหญ่เลยเลี่ยม
ใช่
ยื่นทุบ
เลี่ยมยื่นแล้วก็อันนี้ไปซื้อของศูนย์มาใส่เพิ่ม
อ๋อเดิมๆมานี่ไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
เดิม เดิมเดิมมาไม่มีเบ้าไฟสีดำมีแต่ไฟมาอย่างเดียว
อ้าวเหรอ
ใช่อันนี้ต้องไปซื้อของศูนย์มาใส่เพิ่มนะ
น่าจะเหมือนพวก FR ไหม
ใช่เหมือนกันเหมือนกัน แต่ว่ามารถศูนย์แท้ไม่มีมานะ
อ๋อ อันนี้ทุ่นกันชนล่างนี่บอกเลยว่าเอกลักษณ์อู่ชัย
ใช่ค่ะงานเหลี่ยมงาน
งาน handmade
handmade งาน handmade เลย
เนี่ย
นั่งทำอยู่ในอู่
อ๋อทำเองด้วยนี่
ใช่เอ้ยนั่งทำเยอะคันเนี้ย
เหรอ
<laughs> คันนี้นั่งทำเยอะ
โอ้โห
คันนี้นั่งทำเยอะเลยนั่งทำหมดเลยมั้งเนี่ยขากระจกทำเอง อะไรกันชนทำเองฝาครอบน็อตล้อก็ต้องทำเองทำเองเยอะคันนี้ handmade ทั้งคันเลย
เดี๋ยวก่อนอื่นขอก่อนที่จะไปมากกว่านี้อยากถามว่าอู่นี้เปิดมากี่ปีแล้ว
เอาตั้งแต่มีคำว่าอู่วันชัยการช่างอะนะ
อ่ะฮะ
32 ปี
โอ้ เยอะนะ
เอาอันนี้เอาแค่เฉพาะที่ว่าอู่วันชัยการช่างนะ ก่อนปู่อะไรอย่างงี้ไม่เกี่ยวกันนะ
ยังไม่นับรุ่
ยังไม่นับรุ่นปู่ที่เป็นอู่อีกอู่หนึ่งคนละชื่อค่ะ
นปู นานมาก มากลับมาที่เรื่องรถอันนี้ก็อย่างที่รู้ว่าคือเป็นงานเอกลักษณ์เฉพาะของอู่ชัย
ใช่งานเราออกแบบเอง แล้วก็อันนี้ลูกค้าอยากคุมโทน เป็นโทนขาวดำ
เออนะเข้าเลย
เข้าเลย
ถ้าเกิดว่าเป็นสีเนี่ยมันจะดูแย่งซีนไปเลยนะ
มันจะดูไม่ค่อยเข้ากันนะถ้าเป็นสีอะ
ใช่ใช่มันจะดูแบบ โดดเด่นจนเกินไป
ใช่
ประมาณนั้นครับ
อันนี้มันดูมองรวมภาพรวมทั้งคันแล้วดูแบบเข้าไปด้วยกันได้ไปด้วยกันได้ดี
กลมกลืนดีคุมโทน นะครับนี่บวกลูกลมอันนี้เลี่ยมเลดลายอันนี้ลายอะไร
ลาย VP
ลาย VP
อุ้ยแต่เดี๋ยวนี้มีหลายลายมาก
ใช่ไหม
ลายออกมาเยอะมาก
จริงๆเยอะ
แล้วแต่คนชอบ
แต่ว่าส่วนใหญ่จะคิดกันอยู่ไม่กี่ลายประมาณนั้นนะครับ
ไอ้เกล็ดปลาโค้งก็เริ่มมา
อันนี้ คือ งาน handmade เหมือนกัน
handmade เหมือนกันซื้อข้างนอกไม่ได้เพราะว่าข้างนอกอ่ะมันจะตรงมาเลย แต่ของเราอ่ะจะต้องมีโค้ง
อ๋อมีหัก
เพื่อให้ดูรับกับรถคันนี้ ทุกคันที่เราทำมันจะต้องมีโค้งด้านล่าง
อ๋อ ก็จริงนะ เนี่ยเป็นบันไดนะครับข้างแคปซึ่งสามารถใช้งานได้จริงแน่นอน
ใช้ได้
น็อตนี่เป็นน็อตเลส304 เลยนะ
น็อตเลด
อย่างชอบเลย
80 โลก็ปีนได้เนี่ย
หรอ
เนี่ยปีน80 โลปีน
สาธิตไหม ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
<laughs> สาธิตเลย
มากระบะครับอันนี้เป็นมิเนียมเต็มใบ
เต็มใบ
เต็มเลยเลี่ยมเสาหน้าเสาหลัง เลด
ด้วยสเตนเลสลาย VP
นะครับ บางตรง ชายล่างก็แบบญี่ปุ่น นะครับ
ใช่เจ้าของขอแบบเรียบๆเลยคนดูในคลิปอย่าเพิ่งด่านะคะคันนี้ยังไม่ได้เก็บงานนะ
ตรงไหนอะเหลือตรงไหนอะ
เหลือเช็ดรถ
เหลือเช็ด
เหลือเช็ดรถต้องเช็ด
ต้องเช็ดตรงไหนเนี่ยมันเลี่ยมหมดแล้วเนี่ย
เนี่ยรอยเมจิเห็นไหมนี่เราต้องใส่ใจ
โห อย่าไปชี้สิชี้ก็เห็น
โอเคเราจะต้องเก็บงานอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
คันนี้ยังไม่ได้เก็บงาน
แต่ว่าที่ได้คิดว่า มันแบบเก็บหมดแล้วนะเพราะว่ามันคือดูตรงนี้เนี่ยมันเลี่ยมจริงคือดูไม่รู้เลยอ่ะแล้วก็ลองเปิดประตูด้านข้างกัน เดี๋ยวนะอันนี้ให้เป็นเลสหมดเลย
ให้เป็นเลสหมดเลยค่ะ
น็อตเลส
น็อตเลส
โอ้
ไอ้นี่เลส
แน่นอนว่ะ อันนี้ก็เลสเหมือนกันไอ้น็อตน้อยนี่เป็นเลสหมดเลย
คันนี้ พี่วันชัยอารมณ์ดี ใส่เลสให้ทั้งคันเลย
เหรอ
ใส่เลสลูกค้าไม่ได้สั่งเพิ่มนะแล้วแต่อารมณ์ช่าง
โอ้โหพี่วันชัยนี่
ช่างอยากแถม
พี่วันชัยที่ก็รู้จักในนามพี่เบนซ์
พี่เบ้นอู่วันชัยการช่าง
นะครับปกติรู้จักกันในชื่อพี่เบนซ์เรียกง่ายๆเลย
พี่เบ้น เลสหมดเลย
อ๋อ แล้วก็ข้างบนเหมือนจะมีเลส
ใช่
คาดอีกชั้นหนึ่งใช่ไหมบนสุดอะเป็นเลส
ใช่ด้านบนก็เป็น ราวคาดเลสโซ่เลสนี่โซ่ก็เลส
อ๋อ ฮะ โซเลสด้วยเหรอ
โซ่เลส ลูกค้าไม่สั่งอยากใส่
โอ้ แถมมากันเถอะ
แถมอยากแถมอยากใส่
โอ้โหแถมของดีซะด้วย นะครับตรงนี้ก็เป็นเลส
ตรงนี้เป็นเลสนะแต่ว่าตรงนี้เป็นเลสผิวด้าน
อยู่ด้านอ๋อแผงหน้าก็เป็นเลส
แผงหน้าเป็นเลส ของอู่เราเนี่ยส่วนใหญ่แผงหน้าโปหน้าเนี่ยข้างหลังหัวเก๋งพ่นสีแต่เหตุผลเนี่ยที่ในกระบะทำไมเราไม่พ่นสีใช่ไหม
โห อ่า อ่า อืมใช่
ในกระบะเนี่ยเราไม่พ่นสีเพราะว่าเราคิดว่าเดี๋ยวแหลกอ่ะมันจะไปคูดสีแล้วคราวนี้มันก็จะถลอกมันก็จะไม่สวย
เออก็จริงนะ
โชว์งานเลสไปเลย
อย่างนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ดีกว่าจริงๆมันดูสวยกว่า ดูแบบว่าเฮ้ยแผงหน้าเป็นเลสว่ะมันดูแบบดูดีนะจริง่ๆนั่นแหละนะครับ
ใช
เอ๊ะเดี๋ยวตัวนี้ ก็เป็นเลสแล้วเนี่ย
เลส สแตนเลสแถม
โอ้แถมเหมือนกัน
แถมเยอะคันนี้แถมจุก ลูกค้าไม่ขอด้วยอยากแถม
เหรอ
<laughs> อยากใส่
ไม่ได้ขอ
ไม่ขอลูกค้าไม่ขอ
แน่นอน
ลูกค้ามาเห็นรถลูกค้างงเลย
แล้วก็กันชนด้านท้ายสังเกตได้ว่าอันนี้เป็นดีไซน์ใหม่
อันนี้ดีไซน์ใหม่เลยค่ะ
อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าการดีไซน์เนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับกฎขนส่งไหมที่ว่ากันชนด้านท้ายเนี่ย
ใช่
เนาะ
ใช่เกี่ยวอันนี้เกี่ยวกับกฎขนส่งด้วย
อืม เฮ้ยสวยนะจริง
แล้วใช่สวยเข้ามันเข้ากับรถคันนี้มากเลยอะ
ๆถูก
แล้วก็สะท้อนแสงด้านล่างโคอิโตะแท้ทุกดวง
โอ้ของแท้ด้วยนะครับไฟท้ายตรงเจก็เป็นงานบ้านเรา
ลูกค้าค่ะลูกค้าเจ้าของรถคันนี้มาเห็นประทับใจมากบอกว่าทำไมไม่ มันสวยขนาดนี้ทำไมไม่ติดชื่ออู่ไว้ด้านล่าง
ดีเอาดิ ติดไงดี
พี่เบนซ์ช่างวันชัยให้เหตุผลว่า ชอบแบบ clean clean
อ๋อ
โอเค
ชอบแบบเรียบๆประมาณนั้น
ชอบแบบ clean clean
อ๋ออย่างนี้นี่เองก็สงสัยอยู่ นี่คือฝั่งขวานะครับ ถังน้ำมันอันนี้แล้วก็หุ้มให้ลูกค้าใช่ไหมถังน้ำมัน
ทำมันหุ้มให้ลูกค้า
เหล็กเกล็ดปลานะครับตัวท่อก็เป็นท่อตัว S คือเป็นอุปกรณ์ปกติที่ให้จากอู่อยู่แล้ว
ใช่เป็นอุปกรณ์ที่อู่ต้องให้อยู่แล้ว
แล้วตัวยางล่ะอันนี้ยางเปลี่ยนมาไหมหรือว่ายางเดิม ยาง
ยางเดิมเพราะว่ามันเป็น6ล้อกะ6ล้อเล็กขอโทษค่ะมันเป็น6ล้อเล็ก
อ๋อเดิมเลยเนี่ย อ่า ฮะ
ก็คือยางมาแบบนี้เลยตั้งแต่ศูนย์
อ๋อนะครับ
ใช่ แต่ว่าถ้า N
L
L R 4ล้อ ใหญ่ยางไม่ใช่ยางนี้กระทะล้อก็ไม่ใช่แบบนี้
อันนี้ถ้าเป็น MR ก็จะเป็นยางแบบนี้มาเลยนะครับก็จะเป็นกระทะล้อชุบครับ แล้วก็ครอบดุมนี่สังเกตได้เลยว่าทุกคันที่ออกจากอู่ น่าจะเป็นลายนี้หมดเลยลูกเบนซ์เนี่ยใช่ไหม
ใช่
ตรงชื่อเจ้าของอู่นะ
ใช่
แล้วตัวไฟดาวตรงนี้ล่ะอันนี้
ไฟดาวญี่ปุ่นแท้
ญี่ปุ่นแท้ด้วย
ญี่ปุ่นแท้เลย
แต่คันนี้นี่ทรงเขาหล่อจริงนะครับ คันนี้ทรงเขาหล่อมาก เนี่ย รถบรรทุกน้ำตาลมะพร้าวนะครับจากอัมพวาครับผม คันนี้นะครับบอกเลยว่าสวยจริงเนี่ยซึ่งตอนนี้ที่อู่วันชัยก็มีรถวัวอยู่ก็เดี๋ยวจะมีเข้ามาเรื่อย ตอนนี้อะไรที่
กิฟ
เป็นสินค้าขายดีสุด
ขายดีสุดรถวัว
รถวัว รองลงมาคือรถหมูใช่ไหม
รถวัว รถหมู รถปลา
รถปลาอ๋อเป็นกระบะบรรทุกปลาเป็นเลนทั้งใบประมาณนั้น
ใช่ แล้วก็รถผัก รถผักเดี๋ยวนี้ช่วงนี้น้อยแต่รถวัวนี่ รับสายทุกวันเลย <laughs> รับสายทุกวันรับสายไม่หยุดเลย
โล ถึงว่านะ
ไม่ได้บอกว่ารถเข้าอู่ทุกวันนะบอกว่ารับสายทุกวัน
อ๋อ
<laughs> คือไม่เครียดว่าจะต้องจบ
อืม
แค่แบบว่าอยากปรึกษาอยากแนะนำ
อืม
สเปคที่มันควรจะทำกับรถวัวจริงๆ
อืม
เพราะว่า คือออกรถอะ
อ่า
เราก็ ไม่รู้สิรู้สึกเหมือนลูกค้าเป็นเพื่อนอะ
อ่า
มันก็สงสารเขาอะสมมติออกรถอะรถก็แพงแล้ว
อือฮึ
ต่อกระบะมันก็ใช้เงินจำนวนหนึ่ง
อืม
แต่ถ้าต่อกระบะผิดสเปค หรือว่ากระบะไม่ได้มาตรฐานอะ
อ่าฮะ
แทนที่คุณจะประหยัดงบกลายเป็นว่าแพงกว่าเดิมเพราะว่าต้องเอากระบะลูกนั้นออกแล้วต่อใหม่
โอ้อันนี้งานหยาบจริงอันนี้
อันนี้งาน
นะ
ใหญ่เลย
ใช้งานจริงอันนี้เพราะว่า
มันจะเหมือนเปลืองเงินซ้ำซ้อนอะเปลืองเงินฝ่าเดิมอะ
ควรที่จะจบครั้งเดียว
ใช่ควรจบครั้งเดียวใช่
ดันไม่จบ คือไม่ได้บอกนะว่า อู่นี้ดีที่สุดแต่ว่าบอกเลยว่าอู่นี้คนที่ใช้งานรถล่องมา
ใช่
หลายเจ้าหลายคนเนี่ยบอกเลยว่าอู่นี้เป็นอีกอู่หนึ่งที่ต่อกระบะคอกได้แบบ เนี่ยว่านะ
ขอบคุณค่ะ
ประสบการณ์ โอเคประมาณนี้ครับ
ใช่
ก็ สนใจติดต่ออู่ชัยตามนี้เลยนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ